เรามาดูเนื้อหาสมการพารา เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะเรียกว่าสมการพาราโบลาไม่ได้ต้องเรียกตามชื่อเรื่องให้ถูก กราฟของสมการกำลังสองนะคะ ซึ่งมีรูปเป็นพาราโบลานั่นเอง เนื้อหาอันเนี้ยนะ จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเทียบจากทุกๆคลิปที่เราเรียนและนับหลังจากนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากตั้งใจฟังให้ดี ถ้าไม่เข้าใจกลับมาฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ หรือส่งข้อความมาถามพี่ถ้าเกิดว่ามีบางส่วนที่พี่อาจจะไม่ได้พูดแล้วเรารู้สึกสงสัยอยากอยากให้พี่ช่วยตอบข้อสงสัยนั่นเอง เราจะเห็นว่าพี่ให้เป็นกระดาษเปล่าสำหรับหน้านี้นะคะ เพราะว่าพี่จะให้โจทย์นะเนื้อหาอันนี้เองเลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูกันพาราโบลาเนาะกราฟพาราโบลาเนี่ย ขอเขียนชื่อหัวข้อนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยกราฟพาราโบลาจะมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกันเยอะมากเลยนะคะหนึ่งคือมีพาราโบลาหงาย มันจะหงายพี่ไหม พาราโบลาคว่ำค่ะ มีพาราโบลาตะแคงด้วย ตะแคงมีทั้งตะแคงซ้ายและตะแคงขวาเลย เราก็จะตกใจ วู้พี่คะเราเรียนเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่ค่ะ เจ้าตัวนี้ อันนี้เรียนตอนม สี่ เพราะฉะนั้นพาราโบลาตะแคงเราจะไม่สนใจนั่นเอง <laughs> โชคดีเรียน พี่ถึงบอกไงว่าเราเรียนแค่ครึ่งเดียวค่ะตอนม สาม อ่ะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพาราโบลาหงาย ส่วนเจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าพาราโบลาคว่ำนะคะ หน้าตามันก็จะเหมือนแบบตัวยูคว่ำไง เออ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของพาราโบลานิดนึงอ่ะ สมมุติว่าเรามีแกน x แกน y แบบนี้ พี่ขอวาดแกนแป๊บหนึ่งนะคะ แกน x แกน y แล้วเราก็มีพาราโบลาค่ะ รูปหนึ่ง อ่า มาดูส่วนประกอบพาราโบลากัน จุดตรงนี้ค่ะเราจะเห็นว่ามีจุดตรงเนี้ยที่มันอยู่ข้างล่างสุดเลย นี่คือพาราโบลาหงายนะตรงเนี้ยค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดยอด จุดยอด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พอมันเป็นพาราโบลาคว่ำใช่ไหมคะ เราก็เรียกมันว่าจุดต่ำสุดได้ด้วย เพราะว่ามันอยู่จุดอยู่บริเวณต่ำที่สุดของรูปพาราโบลาเลย หรือในขณะเดียวกันเขาก็เรียกว่าจุดวกกลับค่ะ มีหลายชื่อเลยเนาะ แต่ที่ฮิตๆเลยก็คือเรียกว่าจุดยอด เห็นนะ มีอะไรอีก มีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เห็นสองจุดนี้ไหมคะ นี่ จุดตัดแกน x ค่ะ วงเล็บไม่จำเป็นต้องมีเสมอไป เพราะว่าบางภาพเนี่ย อาจจะไม่ตัดแกน x ก็ได้ค่ะและมีจุดตัดแกน x แล้วมีจุดตัดแกน y ไหม มีนะคะ พอดีว่ามันอยู่ใกล้กันนิดนึง มันก็จะมีบริเวณที่เป็นจุดตัดแกน y ด้วย อ่า มีอะไรอีก ขออีกอันหนึ่งนะคะ พี่ใช้หลายสีเลย เราจะมีเส้นตรงเส้นหนึ่ง พี่จะลากมันตรงได้ไหมเนี่ย ที่ลากผ่านจุดยอดค่ะเส้นตรงเส้นนี้จะทำให้แบ่งครึ่งพาราโบลาคว่ำหงายซ้ายขวาได้เท่ากันพอดี เราเรียกมันว่าแกนสมมาตรค่ะ โอเค จริงๆมีเยอะกว่านี้อีก มีจุดโฟกัส มีอะไรเต็มไปหมดเลย เพียงแต่ว่ามอต้นเราเอาแค่นี้ จุดยอด จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y แล้วก็แกนสมมาตรค่ะ เอ่อ อ่ะแล้วมันมีจุดสูงสุดด้วยไหมคะ ถ้ามีจุดต่ำสุดในพาราโบลารูปหนึ่งนะคะ จะมีเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดเท่านั้น อ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะมีจุดสูงสุดล่ะ เราจะรู้ได้ยังไง อ่ะ ก็มาดูกันนี่นี่นี่ พี่ขอวาดอีกภาพหนึ่งนะคะ จดก็ได้ไม่จดก็ได้ คร่าวๆแล้วแต่ x y โอเคอ่ะ สมมุติว่าเป็นพาราโบลารูปนี้เล็กๆ ไม่มีอะไร เราก็จะเห็นว่า อ่า เนี่ย เป็นจุดยอด จุดยอดใช้ตัวย่อ v ก็ได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ในมอต้นเนาะ แต่จุดเนี้ยจะเป็นจุดสูงสุดแทนและ เออ จะไม่ใช่จุดต่ำสุดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องระวังเวลาตอบนะคะ โจทย์เนี่ยเขาจะไม่ เวลาเขาถามเนี่ยเขาจะถามว่าเป็นจุดต่ำสุดหรือจุดต่ำสุด เอ้ย ไม่ใช่ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด ตอนที่หนูตอบเนี่ย หนูควรจะวาดกราฟหรือดูค่าอื่นๆประกอบเพื่อจะได้เลือกตอบข้อได้ถูกว่าข้อนี้จะเป็นจุดสูงสุดเท่าไรหรือว่าเป็นจุดต่ำสุดเท่าไรนะคะ อันนี้ถือว่าตัดแกน x แกน y ไหม ภาพดูไม่ตัด ตัดนะคะ จริงๆกราฟพาราโบลาเนี่ยมันจะลากต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่พี่ลากไม่ครบเห็นไหม มันก็จะตัดตรงนี้แกน x แกน y นะคะ มีภาพที่ไม่ตัดด้วยหรอ แกน x มีค่ะ อย่างเช่นเป็นพาราโบลาหงายแบบนี้ อ่า ถ้าเราลากไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จะตัดแกน x ได้ไหม เพราะว่าแกน x อยู่ข้างล่าง ไม่ได้เนาะ เพราะอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นกราฟตัวอย่างกราฟที่ไม่ตัดแกน x ค่ะ แกน x เลย แม้แต่จุดเดียว บางอันก็ตัดแค่จุดเดียว บางอันตัดสองจุด บางอันตัดไม่ตัดเลยนั่นเอง ได้นะ รู้จักพาราโบลาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราจะบอกจุดยอด จุดตัดแกน x เนี่ย ถ้าเราวาดกราฟ เราก็สามารถอ่านจากกราฟได้โดยตรงถูกไหม เหมือนเราอ่านจุดต่างๆอ่ะที่เราเคยเรียนมาค่ะ แต่ว่ามันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องวาดกราฟเสมอไปเพื่ออ่านจุดยอดแกนสมมาตร จุดตัดแกน x แกน y เราสามารถระบุได้จากสมการเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาดูกันว่าเฮ้ย มันดูยังไงกันนั่นเอง สมการพาราโบลานะคะ เราจะแบ่งเป็นสองรูปใหญ่ๆ สมการพาราโบลานะ จะเป็นรูปที่หนึ่งคือ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k และอีกรูปหนึ่งคือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งสองรูปนี้เราสามารถจัดรูปไปมาระหว่างสองอันได้ แต่ว่ารูปที่มีประโยชน์เนี่ยคือรูปนี้ค่ะ ทำไมถึงมีประโยชน์ เพราะว่าสามารถอ่านค่าต่างๆได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยพี่จะจัดจากรูปขวามารูปซ้ายค่ะ เพราะอ่านค่าได้ง่าย แต่ตัวเนี้ยสูตรอ่านค่าจะยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยากจริงหรือเปล่า โอเค พี่ขอตีตารางนิดนึง อ่า สิ่งที่เราต้องอ่านมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ การอ่านว่าเป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงายนะคะ ลักษณะพาราโบลาเนาะ ถ้าเป็นพาราโบลาหงาย ให้อ่านจากค่า a ค่ะว่าค่า a มากกว่าศูนย์ ในขณะที่ตัวหลังนี้ดูค่า a เหมือนกันค่ะ โชคดีนี้ค่า a ดูง่าย แต่ถ้าเป็นคว่ำเนี่ย ก็จะเป็น a น้อยกว่าศูนย์ พูดง่ายๆก็คือติดลบนั่นเอง ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าอะไร a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นพาราโบลานะ อืม ได้จุด เอ่อ ได้ ได้ ได้รูปแบบแล้วว่าเป็นความหงาย เห็นไหม ดูได้จากสมการเลย ทีนี้มาดูอันนี้ต่อค่ะ จุดยอด จุดยอด จุดยอดนะคะ อันนี้พี่ชอบมาก เราสามารถดูได้จาก เอช เค ค่ะ เอาค่า h มาเป็นตรงตำแหน่ง x ในคู่อันดับได้เลย แล้วก็เอาค่า k เนี่ยมาเป็นตำแหน่งในคู่อันดับได้เลยนะคะ ปกติวิธีดูค่า เอช เค เนี่ย เอ่อ ให้ดูแบบนี้นะคะ h เป็นอะไรเนี่ย ดูเครื่องหมายข้างหน้าด้วย แต่ว่าตอนมาตอบให้กลับเครื่องหมาย ตอนแรกเป็นลบ h เอามาตอบเป็นค่า x ให้กลายเป็นบวกค่ะ ส่วนค่า k เนี่ย เห็นเครื่องหมายเป็นอะไร ก็เอาเครื่องหมายนั้นมาตอบเลย ไม่ต้องกลับค่ะ อย่างเช่นเห็นเป็นบวกสาม ตอนตอบเขียนตรงค่า y เนี่ยก็เป็นบวกสาม แต่ถ้าเห็นเป็นลบสาม หนูก็ต้องตอบเป็นลบสามนะคะ ตำแหน่งเผื่อใครจำไม่ได้นะ ตรงนี้คือพิกัด เอ่อ เป็น x y นะคะ ในขณะที่ถ้าหนูเป็นสมการตัวรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โอ้ พี่บอกเลยว่ามันสุดๆค่ะ เราจะหาค่า x หรือพิกัด x เนี่ยได้จากลบ b ส่วน สอง เอ จะใส่ลบไปตรงกลางก็ได้ค่ะ ส่วนค่า y ของหนูนั้นเกิดจาก สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ สูตรเนี่ยพี่ พี่บอกตามความจริงเลยนะว่าพี่อะจำสูตรฝั่งนี้ไม่ได้เลย <laughs> พี่จะไม่จำสูตรฝั่งขวาเลย เพราะว่ามัน มันซับซ้อนเกินไป พี่จะใช้วิธีว่าแปลงสมการตรงเนี้ยให้อยู่ในรูปนี้แทน เพราะว่ารูปเนี้ยมันดูง่ายค่ะ อันนี้คือหลักการทำของพี่ค่ะ เราจะ เราจะได้ไม่ต้องไปจำอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเนาะ อ่ะ ได้จุดยอดแล้ว มาดูแกนสมมาตรกันบ้าง แกนสมมาตรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่า x ในจุดยอดค่ะ โน้ตไว้ก็ได้ค่ะ มันคือค่า x ในจุดยอด เราจะได้ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าจำเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้ว่าแกนสมมาตรมีสมการเป็น x เท่ากับ h ในกรณีรูปแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยจะมีแกนสมมาตรที่มีสมการเป็น x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ นั่นเอง เขียนลบ b ข้างบนละกัน ลบ b ส่วน สอง เอ ถ้าเขียนตรงไหนก็ค่าเท่ากันนะคะ จุดตัดแกน x เป็นอีกอันที่พี่มักจะไม่จำค่ะ เพราะว่ามันจะมีวิธี universal อย่างหนึ่งใช้ได้ทุกอันเลยก็คือ หาจุดกัดหาจุดตัดแกน x ให้แทน y เท่ากับศูนย์ อืม วิธีนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้แทน y เท่ากับศูนย์ แล้วก็แก้สมการหาค่า y เอ้ย หาค่า x ทีนี้บางคนรู้สึกว่าโห ช้า ช้ามาก เราใช้วิธีแบบหาสูตรให้มันดีกว่า ก็ ก็ได้ แต่ว่า <laughs> อ่ะ ดูสูตรนะ มันก็อาจจะแบบ ซับซ้อนนิดนึงนะ เราจะได้ว่า เอ่อ x x เท่ากับ h บวกลบ ลบ k หาร ปึ๊บปึ๊บ ลบ k โห มันเป็นเศษส่วน ปึ๊บปึ๊บ อย่างเงี้ย พี่ไม่อ่านให้ฟังแล้วกันมันยาว เป็นไงล่ะ เจอสูตรเข้าไป โห แทน y เท่ากับศูนย์ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ทำยังไง ก็จะได้ว่า x เท่ากับ ลบ b บวกลบ อันนี้สูตรปกติค่ะ b กำลังสองสูตรที่แก้หาค่า หาค่า x ในพหุนามจำได้ปะ นี่ ส่วน สอง เอ อ่า อันนี้อาจจะไม่ยาก เพราะว่าท่องบ่อย หาจุดตัด เดี๋ยวเราไม่เห็น จุดตัดแกน y เหมือนกันค่ะ ถ้าหาจุดตัดแกน y ก็แทน x เป็นศูนย์สิ แล้วก็แก้สมการหาค่า y พี่ใช้วิธีนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องจำสูตร พี่เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบการจำสูตรเลย แบบสักตีดเดียวมาทำให้พี่งง แต่ก็ แต่แต่ก็นั่นแหละ พี่ก็ต้องสอนเราเผื่อว่า เฮ้ย เราอาจจะมีความชอบไม่เหมือนพี่ก็ได้ใช่ไหม อ่ะ จุดตัดแกน y นะคะ จะได้ว่า y เท่ากับ a h กำลังสองบวก k ถ้าเป็นอันนี้จะได้ว่า y เท่ากับสี่ อันนี้ไม่ยาก เออ เกือบลืม เวลาตอบเป็นจุดเนี่ย คำว่าจุดเนี่ย หนูต้องตอบเป็นคู่อันดับทั้ง x ทั้ง y ถูกไหม อย่างอันเนี้ย ถ้าหนูตอบเสร็จเนี่ย หนูก็ต้องเอามาตอบเป็นค่า x คู่กับศูนย์ ซึ่งจะมี เอ่อ อาจจะมีค่าเดียว สองค่าก็ได้ หรือไม่มีเลยก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เวลาตอบจริงเนี่ยจะเป็นค่า x แล้วก็คู่กับศูนย์ ส่วนถ้าเป็นจุดตัดแกน y หนูก็จะได้ว่าเป็น x เป็นศูนย์ แล้วก็เป็นค่า y แบบนี้ นี่ก็มาตอบว่า x เป็นศูนย์ แล้วก็ค่า y แบบนี้ เดี๋ยวจุดตัดเนี่ยจะพาทำให้ดูอีกที เอาเป็นว่านี่คือสูตรทั้งหมดเยอะมาก แต่พี่แนะนำเลยว่าถ้าไม่อยากจำสูตรเยอะ ฝึกแปลงจากสมการนี้มาสมการนี้ดีกว่า และวิธีการแปลงเป็นอันที่เราเคยทำแล้วในพหุนามด้วยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่ถึงโจทย์ที่เป็นเรื่องนี้จริงๆเนี่ย พี่จะพาแปลงให้ดู เนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นการดูสมการพาราโบลาที่แยกย่อยไปในแต่ละในแต่ละรูปแบบอย่างเช่น ในรูปแบบที่ไม่มีค่า k ขึ้นมาดูยังไง ค่าไม่มีค่า h ขึ้นมาดูยังไง ซึ่งมันเป็นตามเนื้อหาในสสวท คือมันค่อนข้างพาดูละเอียด แต่พี่รู้สึกว่ามันทำให้เราไม่เห็นภาพรวม พี่ก็เลยย้อนกลับนิดนึง คือพี่สอนภาพรวมทั้งหมดก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูย่อยๆย่อยๆในแต่ละแบบแทนนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สมการพาราโบลา เอาแค่ความความหงายนะ ตะแคงเราจะไม่เรียนนะจ๊ะ